ย้อนคลิปนัตตี้เอาเงินจากการเทรดหุ้นมาเซอร์ไพรส์แม่ สาม ล้านก่อนโป๊ะแตก ต้องบอกเลยว่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาทจากกรณีที่นัตตี้นาทีได้อริยูทูบเบอร์สาวรายหนึ่งที่ผันตัวมารับฝากเงินเอาไปเทรดหุ้นกำไรสูงสุดเดือนละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้หลายคนนำเงินไปฝากเพราะหวังได้ผลตอบแทนที่ดีอย่างไรก็ตามนัตตี้กลับไม่มีการโอนเงินคืนตามสัญญาจนผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจสอบสวนกลางคาดว่ามีระดับความเสียหายสูงถึง สองพัน ล้านบาท ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้อนเหตุการณ์เมื่อหนึ่งปีที่แล้วเป็นคลิปที่นัตตี้หอบเงินสดเซอร์ไพรส์คุณแม่แบบจัดเต็ม สาม ล้านบาท โดยในคลิปจะเริ่มต้นจากการที่นัตตี้ไปถอนเงินสดจากธนาคาร สาม ล้านเอาใส่กระเป๋าพร้อมกับระบายความรู้สึกว่าตอนหอบเงินรู้สึกตื่นเต้นมากเหมือนเราจะเป็นโจรจากนั้นก็เปิดซองเงินโชว์เงินสดฟ่อนๆเห็นเป็นปึกใหญ่ๆรวมสามก้อนต่อมานัตตี้ได้หลอกคุณแม่มาดูรถหรูที่โชว์รูมอ้างว่าจะซื้อรถให้คนอื่นแต่ความจริงคือซื้อรถให้แม่ระหว่างที่อยู่ในโชว์รูมคุณแม่ก็พูดว่าถ้าเป็นของเราก็ดีนะ ทำเอานัตตี้หัวเราะเป็นการใหญ่ซึ่งคุณแม่ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าลูกสาวเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้สองอย่างคือสั่งจองรถเอาไว้ล่วงหน้าและจ่ายเงินค่ารถด้วยเงินสด สาม ล้านบาท สุดท้ายเมื่อถึงเวลาเซอร์ไพรส์นัตตี้ก็ควักเงินสด สาม ล้านออกมาตั้งตรงหน้าพร้อมเซ็นสัญญาซื้อรถทำให้คุณแม่งว่าซื้อรถให้คนอื่นทำไมเราต้องเซ็นด้วยนัตตี้ได้แต่ตอบบ่ายเบี่ยงเมื่อเซ็นสัญญาเสร็จสิ้นได้กุญแจรถมานัตตี้ก็เอากุญแจนั้นใส่มือแม่บอกว่าซื้อให้แม่ทำเอาแม่ไม่เชื่อสายตาว่าโดนเซอร์ไพรส์น้ำตาไหลซึ้งใจคุณแม่บอกกับลูกว่าภูมิใจมากเป็นเงินที่เทรดใช่ไม่เทรดไม่กี่วันเองเหนื่อยไหมลูกนัตตี้ตอบว่าใช่เป็นเงินที่เทรดหุ้นไงจากนั้นสองแม่ลูกก็กอดกันท่ามกลางความดีใจ